สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ชาวราศีมังกรประจำวันที่ 31 สิงหาคมถึงวันที่ 6 กันยายนนะคะ สัปดาห์นี้ชาวมังกรส่วนใหญ่จะมีความสบายใจในเรื่องของการทำงานมากขึ้น การใช้ชีวิตก็มีการปล่อยวางนะคะ บางคนก็จะได้รับข่าวดี ให้รู้สึกดีใจแล้วก็ แฮปปี้ขึ้นมาได้นะคะในช่วงนี้คนที่มีปัญหาในเรื่องของการทำงานมานานก็มีโอกาสที่จะได้ไกล่เกลี่ยนะคะ แล้วก็ประนีประนอมหรือว่าได้พูดจากันมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะกับคนที่มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานเนี่ย เป็นโอกาสที่คุณจะได้ปรับความเข้าใจกันนะคะ เพื่อมองไปที่ผลของงานมากกว่าเรื่องของส่วนตัวนะคะ ความปัญหาส่วนตัวนะคะ ก็จะมองข้ามไปชาวมังกรช่วงนี้เป็นช่วงที่สามารถทำงานได้รุ่ร่วงนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือว่ามีแนวคิดใหม่ๆเข้ามาในช่วงนี้ ส่วนท่านที่ทำเรื่องค้าขายนะคะ จะเด่นพวกอาหารการกินนะคะ แล้วก็งานบริการ งานร้านอาหารพวกนี้นะคะ ก็จะถูกโฉลก แล้วก็ทำให้ชาวมังกรมีรายได้เพิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นชาวมังกรสัปดาห์นี้อาจจะน้ำหนักตัวขึ้นง่ายนะคะ บางรายอาจจะมีเรื่องของการเดินทาง แล้วก็ได้กินได้เที่ยวนะคะ รวมทั้งทานอาหารอร่อยเป็นพิเศษนั่นเองนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ท่านที่ยังโสด ช่วงนี้บางคนอาจจะแฮปปี้กับชีวิตโสดนะคะ ก็คือไม่ได้ทุกข์ร้อนใดๆนะคะ ก็เป็นช่วงที่ได้ปรับปรุงดูแลตัวเองเพื่อให้มีเสน่ห์ดึงดูดมากขึ้นนะคะ หรือคนที่กำลังคบคบคุยคุยอยู่เนี่ยอาจจะคุยหลายคนนะคะ อาจจะมีตัวเลือกเข้ามาให้เลือกในช่วงนี้นะคะ หรือว่าอาจจะแอบปิ๊งแอบปลื้มใครอยู่หลายคนอยู่นะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วก็อาจจะมีคนเข้ามาสนใจเพิ่มได้นะคะ แอบปลื้มแอบชอบคุณได้ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวมังกรค่อนข้างมีเสน่ห์เลยทีเดียวค่ะในด้านสุขภาพก็ถ้าหากมีความเครียดก็ให้ปล่อยวางนะคะ ช่วงนี้เป็นเรื่องปวดหัว นอนหลับไม่สนิทนะคะ ก็ให้ชาวมังกรไปพักผ่อนท่องเที่ยวบ้างนะคะ อย่าคิดมากนะคะ ลูกหนี้ก็ยังคงไม่มีเงินใช้หนี้ต่อไปนะคะ ชาวมังกรก็ต้องอดทนนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ